ในช่วงนี้รายการเจาะใจได้ไปพูดคุยกับผู้คนจากที่ต่างๆทั่วประเทศ เราไปฟังกันครับว่าในหลวงท่านทรงเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ เป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตและการทำงานแก่ปวงชนชาวไทยอย่างไรบ้าง
ในหลวงในความทรงจำผม ผมก็จะจดจำท่านในเรื่องของการเป็นแบบอย่างที่ดี นะครับ ในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็นประมุข ในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำนะครับ จริงๆท่านสามารถที่จะ แสวงหาซึ่งความสุขเพียงอย่างเดียวก็ได้ โดยโดยฐานันดรของท่านนะครับ แต่ภาพที่ผมเห็นก็คือการเสด็จพระราชดำเนินไปยังที่ต่างๆ ที่ทุรกันดาร หรือแม้กระทั่งโดยเฉพาะในส่วนของโครงการต่างๆและภาพของท่านในการช่วยแก้ไขปัญหาวิกฤตต่างๆ ให้กับบ้านเมืองของเรา ตอนที่ท่านเสด็จมาที่บ้านเกิดผมที่เขื่อนรัชประภาที่เชี่ยวหลานนี้วัยเด็กจำได้ว่า ทุกคนเนี่ยปลื้มปิติที่รอรับเสด็จท่าน ณ ตอนเด็กตอนนั้นก็ไม่เข้าใจ แค่ตื่นเต้นที่ได้เจอท่าน แต่ต่อมาพอผมได้มีโอกาสทำธุรกิจอยู่ที่นี่ทำงานอยู่ที่นี่ ผมยิ่งรับรู้ครับ อย่างที่นี่เนี่ยจะมีอยู่พื้นที่หนึ่งครับ ชื่อว่าถ้ำน้ำทะลุ นะครับ อยู่บริเวณบ้านปากแปะ นะครับ ปัจจุบันเนี่ยการคมนาคมการเดินทางค่อนข้างสะดวก แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ค่อนข้างลำบากผจญภัยพอสมควร ไปกลับ สาม ชั่วโมงนะครับ ผมหวนนึกครับว่าเนื่องจากเมื่อปี สองสิบ ก่อนที่จะสร้างเขื่อนเนี่ยท่านเสด็จมาเยี่ยมราษฎรที่นี่ เมื่อก่อนกันดารมาก และตอนนี้ที่ว่ายาก แต่ก่อนยากกว่านี้ใน ทุกอย่างทุรกันดาร แต่ท่านยังเสด็จมาถึง ผมเลยว่านี่ก็คงเป็นสิ่งหนึ่งที่ได้ยินคนกล่าวตลอดว่าไม่ว่าพื้นที่ไหนท่านก็ไปถึง คนคนหนึ่ง ยอมเหนื่อยทั้งที่ไม่จำเป็นต้องเหนื่อย คนคนหนึ่ง ยอมทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อประโยชน์ส่วนรวม มีสักกี่คน ที่จะทำสิ่งเหล่านี้ พระราชดำรัสในหลวงที่ผมยึดถือและวันนี้เป็นหนึ่งหลักที่ทำให้ผม คิดว่าผมโตขึ้นนะครับ แต่ผมอาจจะไม่สามารถที่จะอัญเชิญได้แบบครบถ้วนกระบวนความนะครับ ก็คือในพระราชดำรัสที่บอกว่าบ้านเมืองของเราเนี่ย เราไม่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยจะเป็นคนดีได้ทั้งหมด แต่เราจะทำอย่างไร ให้ คนดีมีโอกาสปกครองบ้านเมือง และไม่ให้คนไม่ดีมามีอำนาจ เพื่อความปกติสุขของบ้านเมือง ซึ่งพระราชดำรัสอันนี้ครับทำให้เรายืนมาได้ถึงทุกวันนี้ เป็นสิ่งที่โดยเฉพาะคนที่คิดจะเป็นผู้นำคน นะครับ ควรจะศึกษายึดถือและนำมาเป็นแบบอย่าง ผมว่าท่านพระราชทานอะไรดีๆให้กับเรามาอย่างเสมอครับ สำหรับผมนะครับในฐานะที่เป็นหนึ่งใน หกเจ็ดสิบ ล้านคนจะทำอะไรให้ท่านได้ ผมก็คิดอย่างเดียวครับหนึ่งอย่างแรก ไม่ทำตัวให้เป็นภาระต่อสังคม นี่คือของผม ขยับมาขั้นที่สอง ดูแลคนรอบข้างของผมให้ได้ ขั้นที่สาม มีโอกาสก็ต้องช่วยเหลือสังคม ทั้งทางตรงและทางอ้อม เริ่มต้นจากตัวเราครับ
กี่หมื่นวัน
ตัวเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้ได้ครับ
ผ่านพ้นจนวันนี้ หมื่นราตรีที่อดทนและค้นคว้า
ตั้งแต่เด็กอะครับ ผมเคยอยู่ในบ้านนอก แล้วก็เห็นสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวทำแรก ๆ เลย คือฝนของในหลวง ปัจจุบันก็คือฝนหลวง ผมเคยวิ่งตามเครื่องบินแล้วชี้บอกเพื่อนๆทุกคนที่บ้านนอกว่าผมจะเป็นคนนั้น ผมจะเป็นคนนั้น อยากเป็นคนที่ขับเครื่องบินโปรยผงในหลวง สิ่งที่เห็นตลอดมาก็คือว่า ทุกอย่างที่พระองค์ท่านทำอะครับ มันพูดถึงเรื่องของความยั่งยืน แต่เป็นความยั่งยืนที่ไม่ได้แค่พูดว่ามันจะยั่งยืน แต่สิ่งที่พระองค์ท่านทำและพระองค์ท่านคิดทั้งหมดตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา คือความยั่งยืนที่มันจับต้องได้ จับต้องได้โดยใครคนหนึ่งในประเทศ จับต้องได้โดยหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งในสังคม จับต้องได้โดยตำบลอำเภอจังหวัดหนึ่งในประเทศในผืนดินนี้ ซึ่งก็เป็นผืนดินของพระองค์นั่นแหละ เราอยากให้ทุกงานมีความยั่งยืน เรามองหาโมเดลมากมาย โลกใบนี้มีตะวันตกตะวันออกศาสตร์แห่งความยั่งยืน แต่ศาสตร์ที่เราใกล้ตัวที่สุดแล้วเราใช้มาตลอดเวลาคือ ศาสตร์ของพระเจ้าอยู่หัว เรื่องหลักของสามห่วงสองเงื่อนไขของเศรษฐกิจพอเพียง การสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งคำนี้ต่างหากครับที่ทำให้ดูอินไทยอยู่ได้ เราใช้ห่วงที่เชื่อว่าเรารู้จักตัวเอง ประมาณตน เราห่วงในเรื่องของการมีเหตุผลทำงานอะไรก็มีเหตุผลหน่อย ใช้เงินกับอะไรก็มีเหตุผลหน่อย นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ เรามีภูมิคุ้มกันทำไงจะทำให้งานของเรา เมื่อสังคมเปลี่ยนแปลงไป เมื่อโลกไอทีเปลี่ยนแปลงไป เศรษฐกิจดิจิตอลเปลี่ยนแปลงไป งานของเรายังอยู่ได้กับผู้คน นั่นคือศาสตร์ของพระเจ้าแผ่นดินทั้งนั้นเลยครับ เพียงแค่เราต้องประยุกต์ครับ ผมอยากให้เด็กรุ่นใหม่ เด็กที่เกิดในวันนี้ เด็กที่เกิดประถมในตอนนี้ ลองกล้าที่จะย้อนกลับไปดูใน YouTube กลับไปดูในช่องทางที่สมัยใหม่มันมีให้คุณเลือกครับ ว่าพระองค์ท่านทำอะไรมาบ้าง พระองค์ท่านเดินทางยังไงบ้าง โครงการ สี่พัน กว่าโครงการที่พระองค์ท่านทำมันช่วยใครบ้าง ผมอยากให้เด็กรุ่นใหม่มาเป็นส่วนหนึ่งของมัน แล้วอย่าเป็นส่วนหนึ่งแค่เพราะพ่อแม่บอก อย่าเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าก็ครูบอก ก็ครูสอน ก็โรงเรียนบอก ผมอยากให้เด็กรุ่นใหม่ลุกขึ้นมาเชื่อโดยการออกมาทำในสิ่งที่ เป็นเด็กดีของพระองค์ท่านนะครับ ตลอดชีวิตที่ผ่านมาผมพยายามจะเป็นเด็กดี แล้วก็ พระองค์ท่านทำให้ผมเชื่อว่าการเป็นเด็กดีนั้นมันเป็นแค่คำพูด พอเมื่อผมได้ลองเป็นเด็กดี ผมตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่จะเป็นเด็กดีของในหลวงได้ วันนี้ผมอยากบอกพระองค์ท่านว่าผมไม่รู้ว่าผมเป็นเด็กดีของพระองค์ท่านหรือเปล่า แต่ผมก็หวังว่า ทุกอย่างที่เด็กคนนี้ทำที่คนอย่างผมทำ ผมจะทำให้คนรุ่นต่อไป ได้เป็นเด็กดี เหมือนกับที่ผมเป็นครับ
พ่อแม่จะไม่ได้เกิดที่เมืองไทยนะแต่ว่าผมอะเกิดที่เมืองไทยครับ แต่ว่าสมัยนั้นตอนตอนนั้นเรายังยัง ถือว่า ไม่ไม่ได้สัญชาติไทยเนาะเพราะว่าคุณพ่อแม่เนี่ยก็หนีสงครามมาต้องหนีกระสุนปืนอะไรเงี้ย วันแรกที่มาถึงประเทศไทยนั่นคือ คืนวันที่เขาได้นอนหลับสนิทโดยที่ไม่ต้องกังวลว่า จะต้องมีใครมาทำร้ายเขาไหม มีภาพอันหนึ่งที่ตอนที่ผมยังอ่านหนังสือไทยไม่ได้เลยภาษาไทยยังไม่ได้ตอนนั้น ผมจำได้แค่ว่า สมุดกับดินสอที่ผมใช้ไปเรียนตอนตอนวันแรกที่ผมไปเรียนที่โรงเรียนเนี่ย มันคือสมุดของพระราชทาน มันคือ ดินสอ พระราชทาน สมัยเด็กเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมแบบ สมุดนี้ทำไมไม่มีสีสันไม่มีไม่ค่อยมีอะไรเลยแต่พอโตขึ้นมาเราก็โอ้โห เราได้รู้ว่ามันคือมันมันคือสมุดมันคือ ดินสอของพระราชทานของของในหลวง ท่านมองเห็นเราตั้งแต่เราเราเรายัง ไม่รู้จัก ท่านด้วยซ้ำไป มีเหตุการณ์ที่จำได้เลยหมู่บ้านผมเนี่ยเกิดอัคคีภัย ไฟไหม้ ผมยังอ่านภาษาไทยไม่ได้ตอนเด็กมาอาทิตย์อาทิตย์แรกอยู่เลยไปโรงเรียน สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือคุณพ่อคุณแม่ถือ ถุง ยังชีพที่เป็นสีเขียวขี้ม้า และมีตัวหนังสือสีขาว ซึ่งตอนเด็กเราไม่รู้เลยมันคืออะไร เพราะอ่านหนังสือไม่เป็น แต่พอโตขึ้นมาแล้วเราได้เห็นใช่ไหมมันคือถุงพระราชทาน มันบนดอยมากไม่ไม่คือไฟฟ้าก็ไม่ถึงอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีถนนก็ขาด แต่เนี่ย มันไปถึงที่บ้านผม คือครอบครัวผมเนี่ยเราเติบโตมาในครอบครัวที่เป็นเกษตรกรรมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะได้ใช้ในเรื่องของแนวคิด หรือว่าดำริของของท่านเนี่ยเยอะ ไม่ว่าจะเป็น โครงการต่างๆที่เข้าไปพัฒนาในหมู่บ้านหรือชุมชนเนี่ย ก็มาถึงพวกเรานะ คือทุกวันเนี่ย เกือบทุกอย่างที่เราเพาะปลูก ก็ส่วนใหญ่แล้วก็มาจาก โครงการเนื่องมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมด แล้วไม่ใช่แค่คนในประเทศที่ยอมรับนะ โครงการเหล่านั้นของท่านเนี่ยได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ สากล ทั่วโลก จริงๆแล้วเราเคยมองว่าเอ๊ะตัวเราแค่คนเดียวมันมันทำได้อะไรไม่เยอะหรอก แต่พอเห็นท่านได้ทำอะไรเยอะแยะมากเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่จริง มันสามารถทำได้ ถ้าท่านได้เห็นหรือได้ยินนะอยากบอกท่านว่า อ่า เบื้องต้นเลยก็ อ่าต้อง ขอบคุณ ที่ที่ที่ทั้งเสียสละแล้วก็แล้วก็ดูแลปวงชนชาวไทยทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันครอบครัวผมเนี่ยเป็นครอบครัวที่ได้รับความช่วยเหลือโดยตรงจากโครงการต่างๆที่ท่านพระราชทานนะครับแล้วก็มันเป็นโครงการที่มีความสำคัญกับชีวิตของผมมากๆเพราะว่าอันนั้นคือเป็น เป็นเป็นโครงการที่ทำให้เราอะ เรารู้สึกได้ถึง ความเท่าเทียมของความเป็นคนไทยคนหนึ่ง ผมอยากบอกว่าพวกเราโชคดีมากๆที่ได้เกิดแล้วก็อยู่บนพื้นแผ่นดินไทยเพราะว่า ผมได้เดินทางไปหลายๆที่อาจจะไม่ใช่ทั่วโลกแต่ว่า ผมบอกได้เลยว่าไม่ไม่เคยมีความรู้สึกที่ที่ ที่เป็นบ้านหรือว่าที่เป็น ที่เป็นพื้นที่ที่มีความอบอุ่นเท่ากับ อยู่บนพื้นแผ่นดินนี้ มัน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 เยอะกว่าคำที่จะบอกว่า มีความรักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันรู้สึกได้อะครับ